ฮัลโหล ทักทาย ทักทาย วันนี้ เฮ้ย ยังไม่ได้บอกเราชื่ออะไร เราชื่อแอปเปิ้ลนะ วันนี้เราจะมาบอกเคล็ดลับที่ทำให้คนหลายคนรวมทั้งเราด้วยดูดีขึ้น สวยขึ้น ขาวขึ้น วิ้งขึ้น อ่า เป็นสิ่งที่ทุกคนสมัยเนี้ยอยากได้เนาะ เพราะแดดแรงมาก ทำยังไงก็ไม่ขาว แต่อันเนี้ยทำให้เราขาวจากภายใน <coughs> สวยจริงอะสวยจริงอะไรจริง นี่ Colly Plus อันนี้จะเป็นตัวใหม่นะคะ อ่า อันนี้จะมีคอลลาเจน หนึ่งหมื่น มิลลิกรัม อืม ก็จะช่วยทำให้เราขาวขึ้น ใสขึ้น อ๋อ ลืมบอก มีกลูตาไทโอนด้วยนะ ตัวเนี้ย นี่ชงออกมาแล้วจะเป็นแบบนี้ น่ากินปะล่ะ กินปะ ไม่แบ่งหรอก ไปซื้อเอาเอง แต่ตอนนี้มีของปลอมระบาดเยอะมาก จะซื้อก็ เอ่อ เช็คดูนิดนึงเนาะว่าของจริงของแท้หรือเปล่า เพราะว่าของปลอมก็นะ มันก็มีผลกับตัวเราด้วยเหมือนกัน กินกันดีกว่านะอุ้ยเกือบ อร่อยมาก ถ้าอันเนี้ยของเราชอบแบบน้ำน้อย ใส่น้ำน้อยๆอ่ะแล้วรสมันจะเปรี้ยวหน่อยๆ ฟินสุดๆอ่ะ จะบอกให้ แต่ถ้าใครไม่ชอบรสเปรี้ยวอะไรอย่างนี้นะ ก็ใส่น้ำเยอะ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร แล้วมันก็จะออกแนวหวานๆ อือฮึพอกินไปแล้วสักพัก อันนี้เรากินมาหลายเดือนแล้วแหละ ในกล่องนี้ก็จะหมดแหละ ถ้าแดมเหลืออยู่ห้าหกอัน ใครอยากลองชิมบอกเราได้นะ เดี๋ยวเราแบ่งให้ อืม เราอยากให้ทุกคนสวยเท่าๆกัน เชื่อเราดิ ตัวเนี้ย ขาวจริง สวยจริง แน่นอน ยังไงก็ ลองหาซื้อดูเนาะ อย่าลืมนะว่าต้องเป็นของแท้เท่านั้น ถึงจะช่วยเราได้จริง ทะลุทะลวงเข้าไปช่วยเราถึงข้างใน พอละ เยอะ เริ่มเยอะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย